สวัสดีครับ บริษัท Convey Pet Relocation ยินดีให้บริการ คลิปนี้จะเป็นข้อมูลการเตรียมเอกสารสำหรับน้องๆสัตว์เลี้ยงไปประเทศ กาตาร์ เอกสารจำเป็นที่ต้องใช้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง สำเนาพาสปอร์ตผู้โดยสาร สอง สมุดวัคซีนหรือใบรับรองการฉีดวัคซีนตัวจริง สาม เอกสารรับรองการฝังไมโครชิป สี่ ผลเลือดระบุค่าภูมิคุ้มกัน โรคพิษสุนัขบ้า ออกโดยห้องแลบที่ได้รับการรองรับจากประเทศปลายทาง ห้า ใบอนุญาตนำเข้าจากประเทศปลายทาง รายละเอียดสำคัญในสมุดวัคซีนที่ต้องระบุ ข้อมูลการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และวัคซีนรวม โดยจะต้องมีหมายเลขล็อตของวัคซีน และวันหมดอายุของวัคซีน ระบุวันที่ฉีดวัคซีน และวันที่นัดครั้งถัดไป ระบุชื่อ นามสกุล หมายเลขใบอนุญาตผู้ประกอบการบำบัดโรคสัตว์ พร้อมกับเซ็นรับรอง โดยสัตวแพทย์ที่ฉีดวัคซีน ระบุหมายเลขไมโครชิป ระบุรายละเอียดของสัตว์เลี้ยงให้ครบถ้วนเช่นวันเดือนปีเกิด เพศ สี สายพันธุ์ และประวัติหากทำหมันแล้ว หากท่านต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หรือช่องทางไลน์ตาม คิว อาร์ Code นี้ บริษัท Convey Pet Relocation ยินดีให้บริการ ขอบคุณมากครับ